Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันเสาร์ที่ 10 พฤษภาคม 2025 วันที่ 130 พระเจ้าเปลี่ยนความอ่อนแอของคุณให้เป็นกำลังที่เข้มแข็ง ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมสดุดีบทที่ 59 ข้อที่ 1 ถึง 8 พระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่ 10 ข้อที่ 1 ถึงบทที่ 11 ข้อที่ 40 พระธรรมยอห์นบทที่ 6 ข้อที่ 25 ถึง 59 จอห์น สตอตผู้นำคริสเตียนผู้ยิ่งใหญ่กำลังเทศนาในพันธกิจที่มหาวิทยาลัยในซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย ในคืนสุดท้ายของงานเขาได้สูญเสียเสียงเกือบทั้งหมด เพราะอาการติดเชื้อ แต่ถึงอย่างนั้นทีมงานก็ยังพยายามเกลี้ยกล่อมให้เขาขึ้นเทศนา ขณะรออยู่ในห้องด้านข้าง เขากระซิบขอให้คนอื่นอ่านข้อพระคำเรื่องหนามในเนื้อ จาก2โครินธ์บทที่ 12 ให้ฟัง ขณะที่ฟังสตอตก็นึกถึงภาพของตนเองเป็นเหมือนเปาโล และบทสนทนาระหว่างพระเยซูกับอัครทูตเปาโล ก็ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที สตอตในฐานะเปาโลกล่าวว่า ข้าพเจ้าวิงวอนต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อขอให้มันหลุดไปจากข้าพเจ้า พระเยซูตรัสตอบว่า การมีพระคุณของเราก็เพียงพอสำหรับเจ้า เพราะว่าความอ่อนแอมีที่ไหน ฤทธานุภาพของเราก็ปรากฏเต็มที่ที่นั่น สตอตจึงตอบว่า เพราะเหตุนี้เพื่อเห็นแก่พระคริสต์ ข้าพเจ้าจึงพอใจในบรรดาความอ่อนแอ เพราะว่าข้าพเจ้าอ่อนแอเมื่อใด ข้าพเจ้าก็จะเข้มแข็งมากเมื่อนั้น เมื่อถึงเวลาขึ้นเทศนาเขาใช้เสียงที่แหบพร่า พูดผ่านไมโครโฟนด้วยน้ำเสียงราบเรียบ โดยไม่สามารถควบคุมเสียงของตนให้ขึ้นลงอย่างน่าฟังได้ หรือแสดงบุคลิกภาพของตัวเองได้เลย แต่ตลอดเวลานั้น เขาได้ร้องทูลต่อพระเจ้าให้ฤทธิ์อำนาจของพระคริสต์ทำงานผ่านความอ่อนแอของเขา หลายปีต่อมา เขากลับไปออสเตรเลียอีกหลายครั้ง และทุกครั้งก็จะมีคนเข้ามาหาเขาและพูดว่า คุณจำพันธกิจครั้งล่าสุดในห้องประชุมใหญ่ของมหาวิทยาลัยตอนที่เสียงของคุณหายไปได้ไหม ผมได้ต้อนรับพระคริสต์ในคืนนั้น ในฐานะคนที่ตระหนักดีถึงจุดอ่อนของตนเอง ผมรู้สึกได้รับกำลังใจ เมื่อพบว่าในยามที่ผมอ่อนแอ ผมไม่ได้อยู่คนเดียว เมื่อเราวางใจในพระเจ้า พระองค์ทรงสามารถเปลี่ยนความอ่อนแอของเราให้กลายเป็นความเข้มแข็งได้ เรื่องนี้สอดคล้องกับชีวิตของกษัตริย์ดาวิดในสดุดีบทที่ 59 เราเห็นว่าชีวิตของเขาตกอยู่ในอันตราย ซาอูลส่งคนไปเฝ้าบ้านของดาวิดเพื่อฆ่าเขา ดาวิดถูกล้อมด้วยศัตรูที่ต้องการทำร้ายเขา แต่ท่ามกลางสถานการณ์นั้น เขาอธิษฐานว่า ขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ และเรียกพระเจ้าว่าทรงเป็น พระกำลังของข้าพระองค์ ความเชื่อในพระเจ้าไม่ได้ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น บางครั้งความยากลำบากที่เราเผชิญไม่ได้เกิดจากการทำผิด แต่เกิดจากการกระทำที่ถูกต้อง และในช่วงเวลาเช่นนั้น เราต้องร้องทูลพระเจ้าเพื่อขอความช่วยเหลือ พระเยซูสอนเรื่องความเชื่อไว้ในยอห์นบทที่ 6 เมื่อมีคนถามว่า เราจะต้องทำอะไรบ้างถึงจะทำงานของพระเจ้าได้ พระเยซูตรัสตอบว่า งานของพระเจ้าคือการวางใจในผู้ที่พระองค์ทรงใช้มา เราถูกเรียกให้เป็นผู้เชื่อ ไม่ใช่ผู้ประสบความสำเร็จ แต่พระเจ้าก็ทรงประทานความสำเร็จแก่เรา และวิธีที่เราจะสำเร็จได้คือต้องเชื่อก่อน พระเยซูตรัสว่าเราเป็นอาหารแห่งชีวิต เหมือนที่ร่างกายต้องการอาหาร จิตวิญญาณของเราก็ต้องการการหล่อเลี้ยงด้วย ความเชื่อในพระคริสต์เติมเต็มความว่างเปล่าในชีวิต และตอบสนองความหิวกระหายฝ่ายวิญญาณของเรา ทั้งในด้านจุดประสงค์ ความมั่นคง และการอภัย ในพันธสัญญาเดิมเราพบเรื่องของเยฟทา ในหนังสือผู้วินิจฉัย เขาเป็นนักรบผู้กล้าหาญ แม้ว่าจะมีภูมิหลังที่ยากลำบาก เกิดจากแม่ที่เป็นโสเภณี และถูกขับไล่โดยพี่น้องต่างมารดา แต่พระวิญญาณของพระเจ้าทรงสถิตกับเขา และเขาได้รับชัยชนะเหนือชาวอัมโมน อย่างไรก็ตามมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราแทบจะทนอ่านต่อไปไม่ได้ เมื่อเยฟทาได้ ปฏิญาณต่อพระเจ้าโดยตนเอง โดยสัญญาว่าจะถวายบูชาสิ่งแรก ที่ออกมาต้อนรับเขาจากบ้าน ซึ่งกลายเป็นลูกสาวคนเดียวของเขาเอง อันที่จริงสิ่งนี้ไม่ใช่การเรียกร้องของพระเจ้า และขัดกับกฎหมายของอิสราเอล เช่น ในเลวีนิติบทที่ 18 ข้อที่ 21 ที่บอกว่าห้ามถวายลูกหลานของเจ้าให้พระโมเลกโดยให้ลุยไฟ ห้ามทำให้พระนามพระเจ้าของเจ้าเสื่อมเกียรติ เราคือยาเว หรือในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 12 ข้อที่ 31 ที่บอกว่า ห้ามทำอย่างนั้นต่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน เพราะว่าสิ่งพึงรังเกียจทุกอย่างซึ่งพระยาเวห์ทรงรังเกียจ พวกเขาได้ทำต่อพระของพวกเขา แม้แต่บุตรชายและบุตรสาวของพวกเขา พวกเขาก็เผาด้วยไฟบูชา แด่พระของเขา นี่แสดงให้เราเห็นถึงความผิดพลาด ที่แม้แต่คนของพระเจ้าก็อาจทำได้ แต่เยฟทาก็ยังถูกกล่าวถึงในหนังสือฮีบรูว่าเป็นวีรบุรุษแห่งความเชื่อ ซึ่งพระเจ้า ได้เป็นความอ่อนแอ และเปลี่ยนให้กลายเป็นพละกำลัง อันเข้มแข็ง การร้อยเรียงเรื่องราวของทั้งสามคนนี้ ทั้งจอห์น สตอต กษัตริย์ดาวิด และเยฟทา แสดงให้เห็นว่าพระเจ้าทรงทำงานผ่านความอ่อนแอของเรา และทรงเปลี่ยนให้เป็นความเข้มแข็ง ดังนั้น ไม่ว่าเราจะเผชิญกับอุปสรรคใด พระเจ้าทรงสามารถใช้มันเพื่อแสดงฤทธิ์อำนาจของพระองค์ได้เสมอ ลองใช้เวลาสักครู่เพื่อใคร่ครวญในวันนี้ ว่ามีความอ่อนแอด้านใดในชีวิตของคุณที่พระเจ้าอาจกำลังเปลี่ยนให้เป็นจุดแข็ง และคุณได้เห็นฤทธิ์อำนาจของพระองค์ทำงานผ่านความอ่อนแอนั้นอย่างไรบ้าง ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณพระองค์ ที่ทรงใช้ความอ่อนแอของเราเพื่อสำแดงฤทธิเดชของพระองค์ เราขอบคุณสำหรับพระคุณที่เพียงพอในทุกสถานการณ์ ขอทรงโปรดช่วยเราในวันนี้ ให้วางใจในพระเยซู ผู้ทรงเป็นอาหารแห่งชีวิต และเป็นแหล่งกำลังที่แท้จริงของเรา ขอทรงช่วยเรา ให้ไม่พึ่งพากำลังของเราเอง แต่จะวางใจและพักพิงในความเข้มแข็ง อันไม่มีที่สิ้นสุดของพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง 3 ส่วน ได้แก่ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรครับ